สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาดูหลักการหว่านโดโลไมต์หรือยิปซัมในแปลงสละกันนะครับ ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะตัดสินใจว่าเราจะใส่โดโลไมต์หรือยิปซัมนะครับ เราต้องรู้ค่าของดินก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูค่าของดินนะครับ ตอนนี้ พี เอช นะครับในแปลงของผมขณะที่ ฝนตกทุกวันนะครับ พี เอช ก็อยู่ที่ หกจุดห้า นะครับ เห็นไหมฮะ เนื่องจากผมเนี่ยมีการใช้ฮิวมัสแล้วก็ปุ๋ยหมักอย่างสม่ำเสมอนะครับ เป็นประจำทำให้ พี เอช ในดินเนี่ยค่อนข้างที่จะปกติ คงที่นะครับ พืชนะครับสามารถดูดกินอาหารได้เต็มที่ใน พี เอช ที่ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า นะครับ ทีนี้เรามาดูการตัดสินใจนะครับ หลายๆท่านในพื้นที่น้ำท่วมขังนะครับ แล้วก็ดินเป็นกรดการใส่นะครับ เราต้องใส่โดโลไมต์นะครับ เนื่องจากโดโลไมต์มีค่า พี เอช ค่อนข้างสูงนะครับ ก็คือ แปดถึงสิบสอง นะครับ เขาจะได้ ดึงความเป็นกรดขึ้นมานะครับ ส่วนยิปซัมนะครับ ให้เราใส่ในพื้นที่ที่นะครับ ดินมีความเป็นด่างหรือ พี เอช ปกติอย่างเมื่อกี้นะครับ สิ่งที่ได้จากสองธาตุมีความแตกต่างอยู่นิดนึงครับ โดโลไมต์จะได้ แคลเซียมแมกนีเซียมนะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนยิปซัมจะได้แคลเซียมกับกำมะถันนะครับสองธาตุที่เหมือนกันคือแคลเซียมนะครับ ในเรื่องของปรับโครงสร้างนะครับ เสริมให้ลำต้นแข็งแรงนะครับ ลดการแตกหลุดร่วงของผลสละได้ดีนะครับ แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้ให้ผลของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ ลดการทำลายของเชื้อราแมลงโรคพืชต่างๆ ได้ค่อนข้างดีในส่วนของแคลเซียมนะครับ แล้วก็ในส่วนของแมกนีเซียมนะครับ ก็เป็นองค์ประกอบนะครับในการสร้างคลอโรฟิลล์กับร่วมกับไนโตรเจนนะครับ ส่วน กำมะถันนะครับ ก็จะมีเรื่องของทำให้รสชาติสีนะครับ เนื้อสละค่อนข้างอร่อย เนื่องจากเขามีองค์ประกอบของการสร้างโปรตีนต่างๆนะครับ นี่คือความแตกต่าง ถ้าดินเราเป็นกรดนะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้ใส่โดโลไมต์ครึ่งหนึ่งยิปซัมครึ่งหนึ่งนะครับ ก็คือ ปีละนะครับ สองถึงห้า กิโลกรัมนะครับ ก็ใส่ครั้งหนึ่งประมาณครึ่งกิโลกรัมถึงหนึ่งกิโลกรัมนะครับ อย่างแปลงของผม ผมจะแบ่งออกเป็น สามถึงสี่ เดือนครั้งนะครับ ก็จะใส่ประมาณครึ่งกิโลถึงหนึ่งกิโลกรัมนะครับ โดยประมาณนะฮะ วันนี้ผมใส่หนึ่งกิโลกรัมนะครับ เพราะว่า ผมใส่เป็นยิปซัมนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ สิ่งที่ผมเห็นก็คือ สละของผมไม่มีไม่มีอาการเปลือกแตกนะครับ แต่พอเวลาสุกเวลาเวลาเขาสุกอายุประมาณเจ็ดเดือนกับสิบวันเนี่ย ก็จะมีลักษณะเขาเรียกอะไรอะ หัวแตกนิดๆนะครับ แต่ก็ไม่มีผลต่อรสชาติ ตอนนี้รสชาติค่อนข้างที่จะ ดีแล้วก็ค่อนข้างอร่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูผลผลิตสักด้วยนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะเสริมนะครับ ก็คือเรื่องของ ให้เนื้อเนี่ยแน่นกว่านี้นะครับ ผมจะจะปรับปรุงคุณภาพให้เนื้อแน่นและลูก ลักษณะให้ออกเป็นลักษณะกลมนะครับ แล้วก็มันวาวในในเรื่องของส่วนส่วนของสีผิวนะครับ นี่ครับก็คือพยายามเดี๋ยวเราจะปรับปรุงให้ลูกลักษณะเป็นแบบนี้ครับก็คือนี่ยังไม่ได้อายุนะครับให้ลูกเขากลมๆแบบนี้ครับนี่ก็คือลักษณะลูกที่สมบูรณ์นะครับจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วก็มีความสมบูรณ์พอสมควรนะครับผิวค่อนข้างมันวาวแล้วนะครับแต่ก็ยังมีบางส่วนนะครับที่ทำให้ ผลเนี้ยสีไม่สวยเห็นไหมสียังไม่สดนะครับ ในส่วนของสีสดเราอาจจะเพิ่มตัว แมกนีเซียมกำมะถันนะครับต้นละสามขีดนะครับก็ได้ทุกๆ สามถึงสี่ เดือนนะครับ ทางนี้ก็ให้ดูให้ดูว่าเขาขาดหรือเปล่านะฮะ วันนี้ที่ผมใส่เนี่ยผมใส่เพื่อเสริมคุณภาพนะครับจริงๆเขา เขาไม่ได้ขาดมากนะครับเนื่องจากผมมีการพ่นน้ำหมักฟาร์มพูนดินแล้วก็แร่ที่ผมหมักเนี่ยควบคู่กันไปด้วยนะครับแต่เนื่องจากฝนเนี่ยตกบ่อยถ้าแคลเซียมในดินน้อยนะครับการเคลื่อนย้ายธาตุค่อนข้างที่จะลำบากเพราะว่า ฝนตกฟ้าปิดอากาศในดินไม่มีนะครับทำให้พืชเนี่ยดูดกินอาหารไม่ได้นะครับก็จะส่งผลแบบ แบบที่ผมพูดเมื่อกี้นะฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยเราต้องการผลแบบนี้นะครับเราต้องการผลแบบนี้นะครับจะเห็นได้ว่ากลมค่อนข้างสวยแล้วนะครับ ตอนนี้เท่าที่เก็บผลผลิตค่อนข้างที่จะดีครับปัญหาหัวยุบนะครับหัวเน่าไม่มีนะครับอาจจะมีเนื้อแตกตรงหัวนิดๆสำหรับอ่า เขาเรียกอะไร ช่วงที่ได้อายุการเก็บเกี่ยวนะครับปัญหาเชื้อราการหลุดร่วงนะครับก็มีน้อยมากนะครับเนื่องจากผมใช้จุลินทรีย์ในการพ่นนะครับวันเว้นวันในช่วงที่ฝนตกบ่อยๆนะครับก็จะพ่นบ่อยๆนะครับช่วงไหนฝนไม่ตกก็จะเป็น ห้าถึงเจ็ดวันนะครับ ก็จะเห็นว่าลูกค่อนข้างโตแล้วครับนี่ เดือนเดือนหนึ่งครับ วันที่เก็บได้ก็คือ วัน นี่ฮะเดี๋ยวต้องนับไป เจ็ดเดือนกับสิบวันนะครับนับไปจากวันนี้นะฮะ ก็คงมีแค่นี้นะครับการหว่านอ๋อผมจะพูดถึงการหว่านนิดนึงการหว่านผมแนะนำให้หว่านแบบกระจายตั้งแต่บริเวณโคนต้นเห็นไหมฮะ ออกมาใต้ทรงพุ่มกลางอกหว่านไปเลยครับตอนนี้รากรากสละของเราเนี่ยออกมาถึงกลางอกแล้วฮะ เราหว่านให้กระจายเพราะว่าแคลเซียมกับโบรอนเนี่ย พืชดูดกินทางรากดีที่สุดแล้วก็เขาก็จะขยายรากขยายต้นขยายผลไปสู่การขยายใบนะครับ กินตรงไหนขยายตรงนั้นนะครับส่วนโบรอนเนี่ยผมใส่ไปหนึ่งขีดเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะปรับเป็นสองขีดครับ เดี๋ยวผมจะขยายดอกใส่โบรอนเพื่อให้การติดผลทุกอย่างคุณภาพอยากจะให้มันอ่าขยับตัวสูงขึ้นอีกนิดนึงนะฮะเพื่อจะได้อร่อยนะครับแล้วก็ ลดการนะครับทำลายของเชื้อราต่างๆนะครับตอนนี้ ก็ การใช้จุลินทรีย์การใช้ฮิวมัสนะครับแล้วก็จุลธาตุต่างๆนะครับทองแดงสังกะสีเข้ามาร่วมนะครับในการใส่ทางดินก็เป็นไปในทางที่ดีและยังไงผมก็จะพยายามที่จะลงคลิป บ่อยๆเพื่ออัปเดตวิธีการนะครับการดูแลสละอย่างปลอดภัยเนี่ยเราทำกันอย่างไงนะฮะกับสวนสละฟาร์มคุณดินนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจเกี่ยวกับวิธีทำทำสละหรือการปรุงดินหรือทำเกษตรปลอดภัยเนี่ย ผมจะมีช่องนะครับการปลูกสละสุมาลีและการทำเกษตรอินทรีย์นะครับให้เราแบ่งปันเรียนรู้กันนะครับยังไงก็ลองกดเข้าไปดูแล้วก็ติดตามกันได้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ